อ้าวล่ะหยุดไปคุณบ๊อบบี้ลง
บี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  Good
โอ้โห คุณผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะ
boy สวัสดีครับ
ขอต้อนรับสู่รายการคู่เลิฟตลอนทัวร์นี่
คู่รักตลอดทั่ว นี่
ออกเที่ยวอีกแล้วคุณผู้ชมค่ะวันนี้เราออกเที่ยวไกลสักนิดหนึ่งที่นี่คือหนองหญ้าปล้องค่ะ
นี่ ไม่เคยมาแถวนี้เลยแบบ
ไม่ใช่ไม่เคยมาเคยได้ยินหรือเปล่า
ไม่เคยได้ยินมันเหมือนกัน
คุณผู้ชมกำลังงงใช่ไหมว่าเฮ้ยพาเที่ยวผิดที่หรือเปล่าที่นี่มีที่เที่ยวด้วยเหรอส่วนใหญ่คนก็จะไปแก่งกระจานไปเพชรบุรี
ผ่านไปเลยตลอดเลย
ผ่านไปเลยบางทีวิ่งเข้ามานะยังงงเลยเฮ้ยเราหลงทางหรือเปล่าแต่คุณผู้ชมต้องบอกก่อนเลยว่าวันนี้คู่เลิฟตลอนทัวร์พามาเที่ยวแบบลุยลุยในหนองหญ้าปล้อง
รับรองที่พี่บ๊อบบี้พูดมาเนี่ยได้ทำทั้งหมดแน่แล้วครับ เตรียมกายเตรียมใจให้ดีเถอะครับเริ่มกิจกรรมแรกที่ธนัฐธิชารีสอร์ทกับการขับ ATV แม้ขับ ATV เนี่ยนะครับแค่เป็นออเดฟเท่านั้นเพราะว่าการผจญภัยที่แท้จริงรออยู่ข้างหน้า
โอ้
โอ้ไปกันเลยนะสองคนนะ
ฮะ
ไม่ต้องห่วงเจ้นะ
น้ำสักหน่อยนึง
กินลงไปนะ
กิ้งไป
ไม่มีใครถามผมเลยเหรอไปเปล่าไม่มีใครถามผมเลยเหรอไปเปล่า
ให้ทุกคนรู้จักนะคะเจ้าของบ้านนี่พี่แนทค่ะ
อ๋อ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เจ้าของบ้านแนะนำหน่อยทำไม
ครับ
adventure เลย
ไม่ได้เปิดรายการเปลี่ยนชุดเลยเพราะว่าเราอยาก adventure นะ
ที่นี่นี่คือเป็นแหล่ง adventure ที่ใหญ่มากครับของหนองหญ้าปล้อง
ทุกคนคิดไหม
คือที่นี่นะฮะเราเล่นได้ทุกอย่างเลยครับ ทั้งกีฬาทางน้ำนะฮะจะเป็นทั้งเจ็ตสกีหรือว่าจะเป็น banana boat โหนสลิง ATV ขี่ม้า ยิงธนู
อ๋อ
นะฮะแล้วก็บีบีกันด้วย
เจ็ตสกีไปเล่นทะเลตรงไหนอ่ะ
เจ็ตสกีนี่เล่นในบ่อนี้เลยครับ
อ๋อ
บ่อนี้กว้าง 70 ไร่
พี่บ๊อบบี้ไหวเปล่า
โอ้โหเคยแพ้ที่ไหนไม่เคยก่อนไม่ก่อนพี่นัทที่นี่เป็นที่อะไรเมื่อก่อน
ที่นี่สมัยก่อนเนี่ยครับเป็นเหมืองแร่ลิกไนท์ครับแล้วบ่อนี้ก็เกิดจากการที่ขุดแร่ขึ้นมา
ครับ
ครับพอขุดไปลึกมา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 กเข้าก็ไปเจอตาน้ำเข้าก็เลยเป็นแอ่งน้ำแบบนี้เลย
เมื่อกี้ไหวเปล่า
ไหว
เดี๋ยว คุณเอนะครับกับพี่บ๊อบบี้นะครับจะต้องปีนเชือกลงไปด้านล่างครับ
ครับผม ปีน
ครับผม
สองคนนี่นะครับ
สองคนนี้เลยครับ
ผมคงไม่มีปัญหาแต่
ผมไม่ปีนผมกลิ้งผมไม่ปีนผมกลิ้ง แบบนี้
ล่างข้ามมาเสร็จปุ๊บจะเจอสะพานครับสะพานเชือกนะฮะเราก็จะเดินข้ามสะพานเชือกไป
ครับ
เสร็จแล้วจะจบด้วยการโรยตัวโหนสลิงครับ300 เมตรข้ามทะเลสาบนี่แหละครับ
โอ้
กลับบ้านเลย
เดี๋ยวไปเจอกันตรงนู้นครับ
อาจจะเจอคนอ้วนๆเดินไปตรงนั้นเหรอเจอตรงนั้นเหรอ
เจ๊
ไอ้แคดา
Good luck good luck good luck
จะไปรอรับที่นู่นนะจ๊ะ
โอเค เป็นกำลังใจให้นะ
เรื่องผจญภัยเนี่ยนะครับต้องปล่อยให้เป็นเรื่องของผู้ชายเขาละครับส่วนหญิงงามบอบบางอย่างพี่หนุ่มแหม่ม <laughs> บางมากอยู่เฉยๆก็มีคุณค่าพอแล้วสามีกับหนุ่มๆเนี่ยนะครับพร้อมแล้วลุย
ไปได้ละไปโชคดี
ใจเย็นใจเย็น ลงมาแล้วนะ
ต้องคนละฝั่ง
เออ คนละฟัง
ดูท่าทางดุดัน
เดี๋ยวไปอยู่ฝั่งนู้นเอง
ผมมีฟังนี่
ท่าทางดุดัน
อย่าให้ผมมันชี้เลยนะอย่าให้ผมชี้ใส่เลยนะบอกให้ อย่าเบาอย่าให้ผมชี้นะแม่ มันสูงมากเลยตรงนี้
โอเคเปล่า
โอเคเอกโอเคเปล่า
ผมไม่โอเคอ่ะ
โอ้ โหด่านแรกเป็นไงวะเอก
เอาเรื่องเลยพี่
<laughs> ไม่มันเสียวตรงกลางเพราะว่าตรงกลาง
ตรงกลางเพราะ มันเบานะแล้วมันก็
เอ็มันสูงสุดแล้วมันสูงสุดมันยังไม่หมดเลยนะก็มีอันนี้สะพานข้าม
โยนไป เหรอ ปกติอะครับ ไม่เคยเลยครับ
เคยไหม
ไม่เคยมีแต่ตอนที่เรียนไงตอนที่เป็นรอดออะไรอย่างเงี้ยโดดร่ม
ครับ พร้อมแล้วบอกอ๋อ
ฝึกวิชาทหารพี่บ๊อบ
หลังจากนั้นไม่เคยเล่นสลิง
ไม่เคยเลยโตมาเพิ่งได้เล่นเนี่ย
ลุยต่อเลยครับ โอ้นี่ก็สูงเหมือนกัน เอกอันนี้อย่ามองข้างล่างอ่ะ
ผมชอบเสียวๆพี่บ๊อบ
เออ
ผ่านเสียวมา2 จุดแล้ว <laughs> ต่อไปโหนสลิง
ไปด้านนี้นะครับก็คือสลิงความยาวนะครับประมาณ 300 เมตรข้ามน้ำ
เราจะโดนน้ำไหม
ไม่โดนครับ
น้ำหนักผมนะ
โดนไหมไม่โดนครับ
ผมอยากแตะน้ำแบบนี้นะ
พร้อมลุยเลยครับ
ไป
ผมอยากเล่นสัก3 รอบ
เก่งไหม แต่ความจริงขาไม่ไหวแล้วพี่
มาตรงนี้แล้วใช่ไหม
พร้อมพร้อมยังเอก
ครับพี่โชคดีพี่
โชคดี
เจอกันฝั่งนู้นนะพี่
พร้อม
ไป
1 2 3 ไป
เขาต้องตีขาเหมือนพี่ พอยไว้พอยไว้ขาพอยไว้ โอ้โหโอ้โห ตีขาพอย พี่พับบี้ พุงปิ้นมาเลยว่ะ โอ้โหโอ้โห พี่พับบี้พี่พับบี้ ไหนพี่พับบี้ไหนไหนน้องเอกอยู่ไหน มาได้เปล่า
เอกไม่ต้องเบรก
มีกี่ท่าเมื่อกี้ที่มา
มีท่าไหม
มีหลายท่ามากเลย
1 2 3 4เห็นป่ะ
เห็น
ดูท่าเอกเป็นไง เอกไม่ต้องเบรกให้ยิงยาวเลย
1 2
กำลังหมุนกำลังหมุนกำลังหมุน
สนุกดีครับ
เมื่อกี้ที่ผมเล่าให้แม่ฟังแบบไม่ได้สลิงมานานแล้วอ่ะใช่ไหมคราวที่แล้วสลิงเป็น
ตั้งแต่ตอนเด็กๆเลย
แต่พอได้นะอีกหน่อยจะติดใจ
รับรองติดใจแน่ นี่เป็นแค่กิจกรรมเสียวเล็กๆเท่านั้นที่เล่นได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะครับ ความปลอดภัยหายห่วงครับพี่เจ้าหน้าที่เขาโอ้ยดูแลอย่างดิบดี ช่วงหน้าจัดหนัก <laughs> จัดเต็มกว่านี้อีกครับน้องเอก
<laughs> เป็นไงบ้างเอก น้ำมันสดชื่นนะ
พี่ทำคิว
โอ้โหอันนี้น่าจะสบายกว่าสปาที่แมมทำอีกนะ
น่าเสียดายนะ
มันเล่นน้ำมันอยู่กับธรรมชาติบรรยากาศ
ลมเย็นสบาย
ลมเย็นนะ มันสนุกตอนขึ้นนะ แบบโหเราตอนขึ้น
แรงมันหมดตอนขึ้นเลย
เป็นความสนุกที่รอคุณผู้ชมอยู่ที่ธนัฐธิชารีสอร์ทอำเภอหนองหญ้าปล้องจังหวัดเพชรบุรีไปเที่ยวกันได้ทั้งครอบครัวนะครับจะมาแบบไปเช้าแล้วก็เย็นกลับ <laughs> หรือจะนอนค้างก็ได้นะแนะนำที่นี่ที่พักสวยๆทั้งนั้นเลยนะคุณผู้ชมช่วงหน้า <laughs> ไข่เทวดารออยู่
ตลอดทัวร์